ราชธานีครับ ส่วนทางด้านมงคลชัยนะครับก็ฟิตซ้อมอยู่กับแป๊ะมินบุรีครับอายุ 26 ปีครับเป็นชาว101ครับ วันนี้มาลดแค่ครึ่งปอนด์เท่านั้นก็ถือว่าน้ำหนักนี้ยังทำกันสบายทั้งคู่ครับ อาจารย์ผู้ห้ามบนเวทีนะครับร้อยเอกสมบูรณ์ประภาวงศ์นะครับแล้วก็3ท่านด้านล่างนะครับอาจารย์ธงชัยกิจดำรงวิริกุลอาจารย์ไพฑูรย์กบกลางแล้วก็อาจารย์อนันต์เมฆสวรรค์ครับ ต้องดูครับต่างศึกต่างสายครับคู่นี้ โอ้ยดูครับพยายามจะเกี่ยวโดนเทลงไปครับ สายสโลไลฟ์ครับ โอ้ครับมงคลชัยนี่กระดูกมวย ก็เยอะกว่าครับ นี่จะดักซ้ายพยายามเกี่ยวไม่ลงครับนี่ครับ อาจารย์ ร้อยเอกสมบูรณ์นี่ต้องเตือนหน่อยครับไปเกี่ยว ซ้ายไปครับคู่นี้ชิงซ้ายกับซ้ายอีกแล้วครับ ขวา โอ้ ออกซ้ายได้ดีครับเพชรดำแต่เจอซ้ายคืนเหมือนกันครับ มงคลชัยดันแล้วเสียบซ้ายนี่มีวงในด้วยครับดึงมาเสียบซ้ายอีกที ดำไว้หัวทองมาเลยครับ นี้ไม่ใช่หัวชมพูจากไฟที่แล้วที่ไปชก วันแชมเปี้ยนชิพครับ ผ่านไป3ยกครับสถานการณ์อยู่ที่เพชรดำครับ ได้เปรียบอยู่3-2ดูต่อยกที่4ครับ ถึงเวลาแล้วครับ เกมน่าจะเดือดยกนี้ครับถีบขาเดินแล้วครับมงคลชัย ถีบนำก่อนเลยครับบัง แล้วเข่าขวา มาแล้วครับวงในเหนียวๆครับ ขวางแล้วครับพยายามขวางแล้วเสียบ โอ้ดูครับแล้วก็ดันติดเลยครับยัดซ้ายเข้าไปอีกทีแล้วขวางไว้ครับเพชรดำหมูโดนเข้าไปครับ พยายามลุยต่อครับยัดซ้ายเข้าไปเจอซ้ายคืน ถีบออกไปครับ ดูครับพยายามขยับเข้าในครับเล่นเข่าโอ้นี่ครับเพชรดำก็มียันคืนกลับไปครับ บิดแล้วตีนี่ครับ มงคลชัยสูงยาวครับ ได้เปรียบรูปร่างแต่ซ้ายฝีมือของเพชรดำไม่เป็นรองเลยครับ นี่ครับสู้เข่าด้วยครับไฟนี้มีศอกโอ้โหดูครับแต่ทางด้านมงคลชัยวงในพยายามดันได้ติดมุมแล้วก็ยัดซ้ายเข้าไปครับโอ้แล้วคาไว้เลยครับ ซ้ายติดบังสองแข้งครับ เดินเข้าในแล้วยัดเข่าซ้ายครับทางด้านมงคลชัยเด้งตีเข้าไปอีกทีเพชรดำพยายามขวางไว้ครับ อาจารย์สมบูรณ์ต้องดึงออกมาครับ หันไปติดเชือกครับ นะครับตอนนี้มงคลชัยเดินโดนเตะซ้ายสองแข้งถีบขวาจับได้เข้าในเจอศอกแล้วครับมงคลชัย โอ้มีบิดมีเซครับเจอเตะซ้ายไปอีกสองแข้งพยายามโอ้แล้วจะเจอเทโอ้ทำมา แทบจะคืนเขาเลยครับ ตอนนี้บนหลอกก็ปั่นปวดแล้วโอ้ประสานแข้งครับ เสียหลักล้มลงไปครับเพชรดำมองไปที่มุมเลยครับ ไม่ต้องคิดเยอะครับลุยต่อ2แข้ง3แข้งมงคลชัยขวาคอมาเสียบ แล้วก็หมดยกที่4โอ้ปลายยกเพชรดำ มาเร่งฮึดครับ มงคลชัยยังนิ่งครับพยายามโต้ตลอดครับ เอาละครับตอนนี้รักฝั่งไหนชอบฝั่งไหนเลือกเชียร์ได้เลยครับสถานการณ์นี่ชิงดำแล้วครับ ลุย ไม่มีทางเลือกครับยัดเข่าเข้าไปครับ อาวุธถนัดของมงคลชัยครับโอ้เจอซ้ายเบิ้ลไป2แข้งครับเพชรดำ ยัดซ้ายคืนไปครับมงคลชัยพยายามบิดออกมาครับ ไม่ยอมเล่นวงในแล้วครับเพชรดำซ้ายสโลไหลมาอีกที2แข้งโอ้เจอขวางแล้วเสียบคืนเสียบเข้าไปครับมีดีคนละอย่างครับถ้าในต้องมงคลชัยนี่ครับ แต่ถ้าวงนอกนี่เพชรดำหวดมาเรื่อยๆครับ นี่ครับต่างคนต่างทีบออกไปครับมงคลชัยโยนเข่าซ้ายเข้าไปอีกทีโอ้ยนี่ครับยัดเข้าไปอีกทีครับเพชรดำโดนเข้าไป ต้องดูว่าจะมีตอบโต้อะไรออกมาครับ ต่อยหมัด บิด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 แล้วก็ยัดซ้ายนะครับโอ้โหดูครับพยายามคาไว้ครับ นี่ยับเบิ้ลไป2แข้งยังติดบังครับ มงคลชัยหัวซ้ายมีเซมีหนีครับมงคลชัยเดินอุ้ยโอ้เจอดักเข่า โอ้แล้วก็เข่าซ้ายพยายามเด้งตีคืน โอ้ตอนนี้ ถีบแล้วครับมงคลชัยเดินไม่ยอมถอยเลยครับโยนเข่าเข้าไปอีกทีแล้วก็ตีขวางแล้วเสียบ เสียบเข้าไปอีกทีเสียบเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเข้าไปโอ้ยดูครับ วงในมาอีกแล้วครับทางด้านมงคลชัยเพชรดำมองไปที่มุมครับ โอ้โหน่าจะสั่งให้เดินต่อครับ นี่เบิร์นซ้ายไป2แข้งโอ้ติดบังทีนึงครับ แล้วก็ยกหน้าที่ให้กรรมการอีกแล้วครับ สูสีสูสีคู่ที่3นี่ออกเสมอไปแล้วครับคู่นี้สูสีอีกหนึ่งครั้งจะออกไหน นี่ครับต่างคนต่างมั่นใจครับ มีดีพอกันครับคู่นี้ ไปที่ท่านสุดท้ายครับ อาจารย์อนันต์แล้วก็ชูเสมอไปเลยครับโอ้โหเสมอไป2คู่ครับก่อนถ่ายทอดสด แหม สูสี2คู่ออกเสมอไปเลยครับบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นครับวันนี้ ดูครับเพชรดำนี่ก็โอ้โห ก็คิดในใจครับอย่างน้อยก็ถือว่าไม่แพ้ครับ นี่ <laughs> นะครับผมมีการมอบพวงมาลัยให้ด้วยนะครับมงคลชัย